เรียนคณะกรรมการและสวัสดีผู้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการพฤกษศาสตร์แห่งประเทศไทยในครั้งนี้ทุกท่าน ดิฉันนางสาวนภาพรรณ ใจดี เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้นำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อเรื่อง ผลของสูตรอาหารต่อการงอกของเมล็ดเอื้องคำตาควาย โดยมีผู้ร่วมวิจัยคืออาจารย์ดร.จันทรารักษ์ โตวรานนท์ เอื้องคำตาควายหรือ Dendrobium pulchellum เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยที่พบในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น มีการเจริญเติบโตช้า ลักษณะของดอกเอื้องคำตาควายมีสีขาวนวลขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ปัจจุบันมีการลักลอบนำออกจากพื้นที่ธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาการลดลงของจำนวนประชากรเอื้องคำตาควายในพื้นที่ธรรมชาติ จึงได้มีการศึกษาการเพาะขยายพันธุ์พืชชนิดนี้โดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งการศึกษาที่ได้นำเสนอในวันนี้เป็นการศึกษาในส่วนของสูตรอาหารที่เหมาะสมต่อการงอกของเมล็ดเอื้องคำตาควาย และลักษณะของเมล็ดและเนื้อเยื่อในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโต โดยเริ่มจากการศึกษาสูตรอาหารที่เหมาะสม ในที่นี้ใช้สูตรอาหาร 3 รูปแบบคือ ใช้สูตรอาหารสูตรครึ่ง MS แบบแข็งกึ่งเหลวและผสมผงถ่าน โดยใช้เมล็ดเอื้องคำตาควายจากฝักอายุ 8 เดือน น้ำหนัก 0.01 กรัม ผสมในน้ำกลั่น 40 มิลลิลิตร และใช้เพียง 1 มิลลิลิตรของเมล็ดที่ผสมในน้ำกลั่น เพาะเลี้ยงบนอาหารปริมาตร 25 มิลลิลิตรที่เตรียมไว้ ในการศึกษาการงอกของเมล็ด แบ่งการพัฒนาของเนื้อเยื่อเป็น 5 ระดับดังภาพ โดย A คือระดับแรกก่อนเริ่มงอก B คือระดับเริ่มงอก C คือระดับเริ่มเกิดราก D คือเริ่มเกิดยอด E คือเริ่มมีการพัฒนาเป็นใบ และ F คือระดับต้นอ่อน นอกจากนี้ยังได้มีการคำนวณ Growth Index Germination Speed Index และ Percent Germination ของทุกสัปดาห์เพื่อนำค่าที่ได้มาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติต่อไป ผลการศึกษาสูตรอาหารที่เหมาะสมต่อการงอกพบว่าเนื้อเยื่อบนอาหารกึ่งเหลวสูตรครึ่ง MS สามารถเจริญเติบโตได้ดีที่สุด โดยมีค่า Growth Index อยู่ที่ 12.97 อาหารแข็งสูตรครึ่ง MS อยู่ที่ 4.31 และอาหารแข็งสูตรครึ่ง MS ผสมผงถ่านอยู่ที่ 1.96 และยังพบอีกว่าค่า Germination Speed Index ในสัปดาห์ที่ 1 มีค่ามากที่สุดที่อาหารแข็งสูตรครึ่ง MS ผสมผงถ่านอยู่ที่ 144.09 อาหารกึ่งแข็งสูตรครึ่ง MS อยู่ที่ 112.38 และอาหารแข็งสูตรครึ่ง MS อยู่ที่ 106.38 ทั้งนี้พบว่าเปอร์เซ็นต์ germination ของเมล็ดจะเป็น 100% เมื่อผ่านไป 3 สัปดาห์ในทุกสูตรอาหาร หลังจากนั้นได้มีการศึกษาการงอกของเมล็ดเอื้องคำตาควาย โดยลักษณะของเมล็ดผ่านโดยศึกษาลักษณะของเมล็ดผ่านกล้อง SEM พบว่าเมล็ดมีลักษณะคล้ายท็อฟฟี่ รูปไข่ มีเปลือกหุ้มเมล็ดยื่นออกทั้งสองข้าง ตามที่ภาพปรากฏนะคะ โดยปริมาตรของเมล็ดและเอมบริโอสามารถคำนวณได้จากสูตรที่ปรากฏข้างต้น ในส่วนของการเจริญเติบโตในแต่ละระยะของเนื้อเยื่อ ได้มีการบันทึกข้อมูลลงในตารางต่อไปนี้ โดยแบ่งเป็น 5 ระยะนะคะ และบันทึกข้อมูลของเยื่อหุ้มเมล็ด ขนาดและปริมาตรของเนื้อเยื่อ จากการศึกษานี้เราได้สรุปว่าสูตรอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการงอกของเมล็ดเอื้องคำตาควายก็คือสูตรอาหารกึ่งเหลวสูตรครึ่ง MS ใช้เวลา 8 สัปดาห์จนพัฒนาเป็นต้นอ่อน และนำไปเพาะขยาย เพื่อนำกลับสู่ธรรมชาติต่อไป สุดท้ายขอขอบคุณโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนับสนุนการศึกษาเพื่อการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเอื้องคำตาควายนี้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ